สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีวันบรรยากาศดีๆอย่างนี้มาถ่ายทอดความน่ารักสองแม่ลูกให้รับชมกันครับ พามาเดินชมวิว พามาเดินชมวิวออกกำลังกายกันตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆนะครับผม เป็นภาพของเด็กหญิงใบบุญกับแม่เหมยครับดูครับ ถ้าไม่รู้ก็นึกว่าช้างป่านะครับ มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากครับที่นี่ ดูแลกันเป็นอย่างดีครับเนี่ยครับ แม่ก็จะสอนลูกให้ทานตามนะครับให้ลูกทำตาม ลูกก็จะทำตามแม่นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ใบบุญเนี่ยเป็นเด็ก จอมแก่นครับเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยจะต้องบังคับกันมากเลยครับต้องดูแลกันอย่างดีครับผมเพราะว่าใบบุญเนี่ย ชอบวิ่งครับ วิ่งจนเพลินวิ่งจนเตลิดเหมือนเด็กนะครับเวลาเล่นก็เล่นจนเตลิด เล่นจนเริ่มคิดว่าตัวเองเป็นเด็กนะครับผมบางทีก็ เราต้องระมัดระวังอย่างมากครับเพื่อความปลอดภัยของน้องเพราะว่า โลกภายนอกมันอันตรายนะมันเหมือนอยู่ในบ้านนะครับ อย่าว่าแต่คนอย่าว่าแต่สัตว์เหมือนกันโลกภายนอกเนี่ยอันตรายมาก ใบบุญยังไม่รู้เรื่องอะไรครับเกี่ยวกับโลกภายนอก ออกมาสนุกอย่างเดียวเพลินอย่างเดียว เนี่ยครับอาหารการกินเยอะแยะครับมีหญ้าเยอะแยะ เขียวขจีเลยครับหญ้า บุญ ใบบุญ นี่คือความน่ารักของใบบุญนะครับกับแม่เหมย มีอาหารการกินที่นี่อุดมสมบูรณ์ครับอาหารการกินมีตลอดปีตลอดชาติครับที่นี่ เรามีอาหารการกินดูแลกันอย่างดีครับเนี่ยครับ ชนประมาณนี้ครับวิ่งไปวิ่งมาดูครับ มีร้องด้วยครับมีร้องด้วย มีเสียงร้องด้วยนะ นะครับพาแม่วิ่งแบบนี้ครับประมาณนี้ครับ ชอบพาแม่วิ่งประมาณนี้ครับ เห็นอะไรไม่ชอบเล่นชอบวิ่ง อย่างว่าครับออกมาข้างนอกได้แล้วก็ต้องประมาณนี้ครับได้ออกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่านานๆออกครับออกทุกวันนะครับแต่ก็ต้องคุมกันทุกวัน ต้องใช้คนเยอะเวลาออกมาเนี่ยต้องช่วยกันคุมซ้ายคุมขวาไว้กลัวจะวิ่งใส่ถนนครับเนี่ยครับถนนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ถนนใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเวลาออกมาเนี่ยน้องไปทั่วครับส่วนข้างหลังนี่ก็เป็นป่ามันเนาะ นะครับทุ่งใหญ่เคยเป็นทุ่งก็เป็นป่ามันตรงนี้ มีแต่ของเขาครับต้องดูแลกันหน่อยครับ บรรยากาศโดยรอบของเรานะครับผม เจ๊เหมยก็กินอย่างเดียวครับเนี่ยครับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ครับ ดูแลกันอย่างดีครับเนี่ยครับใบบุญก็โอ้ยเนาะ เด็กที่มีความสุขครับใบบุญเป็นเด็กที่มีความสุขมาก นี่ครับครอบครัวของเราดูแลกันแบบนี้ครับเลี้ยงช้างเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยครับอาหารการกินก็ดูเองครับเนี่ยครับ บรรยากาศที่นี่เป็นแบบนี้ครับ นะครับท่านรับชมได้เลยว่าบรรยากาศดีมากครับผม เราปล่อยเดินกับธรรมชาติเลยนะครับ อยู่กับธรรมชาติ อาหารการกินมากมายครับที่นี่ดูหญ้าครับเขียวก็จี้เต็มเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเนี่ยเยอะมาก กินไม่หวาดไม่ไหวกันแล้วกันครับเรื่องอาหารเนี่ย หญ้านี่เขียว ใบบุญนี่ชอบครับ แต่ออกมาข้างนอกเนี่ยชอบ แล้วจอมป่วนด้วยเนาะจอมซนด้วย แม่เหมยกอดลูกไว้แบบนี้ครับ ภาพที่น่ารักมากครับภาพนี้ นะครับสอนให้ลูกกินหญ้านะครับสอนให้ใบบุญทานอาหารด้วยใบบุญก็ได้ศึกษาธรรมชาติไปด้วย รู้วิธีทานอาหารไปด้วยครับ ทานแบบธรรมชาติ นี่คือการสอนลูกนะครับสอนลูกของเจ๊เหมย ให้อยู่กับธรรมชาติอย่างไรครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นใบบุญของเราครับที่ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นการศึกษาธรรมชาติอีกทางหนึ่งนะครับผม แม่มือเนี่ยทานอย่างเดียวครับเนี่ยครับอาหารการกินเนี่ยโอ้ยอร่อยซะเหลือเกินพี่น้องใบบุญก็ทานด้วยครับดูครับ ใบบุญก็ฝึกทานด้วย เวลาออกมาข้างนอกจะอยู่ประมาณนี้ครับช้าง ได้ศึกษาธรรมชาติได้มีอาหารการกินทานกัน แต่ส่วนมากเด็กน้องออกมาก็จะเล่นซะส่วนมาก นะครับเป็นภาพบรรยากาศดีๆครับมาถ่ายให้รับชมกันนะครับ ระหว่างเด็กดื้อครับเด็กดื้อเด็กซน ถ้าเราไม่คุมจริงๆออกมาน้องจะวิ่งครับชอบวิ่ง วิ่งเที่ยววิ่งเล่นตามภาษาของเขานะครับ ตามภาษาเด็ก ดูครับเล่นครับ นี่ก็จะพาลูกทานประมาณนี้ครับ ดูครับหาของเล่น ได้ก้านมะพร้าวมาก็เล่น ตามภาษาของเขาเนาะ นี่ครับเป็นคลิปธรรมชาติเลยครับธรรมชาติเลยนะครับ ดูแล้วมีความสุขครับดูแล้วมีความสุข แม่เหมยนี่อัดอย่างเดียวทานอย่างเดียวครับ อ้วนจนจะเดินไม่ไหวแล้วครับยังอัดอย่างเดียวเลยอาหารเนี่ย ตุนอย่างเดียวเลยครับตุนเสบียงอย่างเดียว เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับแบบนี้ทุกวันนะครับเราเลี้ยงอาหารช้างเนี่ยแบบนี้ทุกวัน เราจะมีอาหารการกินอยู่ประมาณนี้ทุกวันนะครับ วันไหนเราไม่ได้ไปตัดอาหารข้างนอกเราก็ยังปล่อยมากินธรรมชาติอย่างนี้ครับพาน้องเดินกินแบบธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยกันครับผมอยากให้แม่พี่หลายท่านได้รับชมคลิปของเรา ซึ่งวิธีการเลี้ยงช้างของเรานั้นแตกต่างไปจากที่อื่นครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ มีหลายๆมุมมองให้ท่านได้เห็นนะครับ มีหลายๆมุมมองมีหลายๆแบบ หลายๆวิธีคนเลี้ยงช้างเนี่ยแต่ละพื้นที่เขาเลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นพื้นที่จำกัดเนาะบางพื้นที่ก็ต้องเข้าใจด้วยไม่มีพื้นที่กว้างให้ปล่อยเดินนะครับ นะครับเป็นธรรมชาติที่ หล่อเลี้ยงธรรมชาตินะครับผมมีฝนตกลงมาก็มีหญ้าเขียวขจีมีหญ้าเขียวขจีก็มีสิงสารสัตว์มากินหญ้าต่อนะครับผม เรียกว่าธรรมชาติสร้างขึ้นได้สวยงามมากครับ แต่มนุษย์เรายังว่าแหละธรรมชาติสร้างขึ้นสวยงามมนุษย์ก็ทำลายธรรมชาติต่ออีก <laughs> เนี่ยครับผมใบบุญของเรา ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณทุกท่านที่คอยเมตตาช่องช้างของเราครับเป็นกำลังใจให้ช่องช้างของเราได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับได้มีกำลังใจเลี้ยงช้างต่อไปมีกำลังใจสู้ในภาวะตกงานต่อไปนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยครับผมก็ดีใจมากที่ท่านคอยสนับสนุนช่องของเราตลอดมาแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้เราโดยตลอดนะครับผม นี่คือเด็กหญิงใบบุญนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับพอทานอิ่มแล้วก็จะพากันเดินกลับบ้านครับจะวิ่งกลับบ้าน นะครับการสนับสนุนช่องของเราดีที่สุดคือการกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม นะครับก็พออิ่มเสร็จก็จะเดินกลับบ้านโดยไม่ต้องบังคับเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมคลิปของเราก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับสวัสดี ครับ